สวัสดีครับพี่น้องปองปายสปูสุกคนนะครับสวัสดี ทุกคนนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรบ้านนาหนึ่งและเกษตรบ้านนาสองครับผมวันนี้จะมาอัปเดต คุ้มกระโดดนอหมู่สองของเราครับผมและก็การเลี้ยงวัวครับผมกับเกษตรกรมือใหม่ครับผม ที่สนใจเรื่องวัวครับเนาะ อยากจะได้วัวมาเลี้ยง อยากรู้ว่าวัวตัวเล็กๆหรือวัวราคา เจ็ดแปดพันหรือหมื่นต้นๆนี้มันจะได้วัวขนาดไหนครับผม เดี๋ยวท่านผู้ชมครับผมเดี๋ยวจะพามาชมครับผมเนาะ พี่น้องครับผมเดี๋ยวจะพามาเบิ่งครับผมงัวหน่อยที่ผมซื้อมาครับผม ราคาไม่ถึงสองหมื่นนะครับเนาะวัวเล็กครับผมนี่ครับผม ส่วนตัวนี้เป็น ชาโลเล่ครับผมชาโลเล่ เงียบชาโลเล่ตัวนี้เป็นตัวเมียครับผม ชาโลเล่ตัวนี้หนึ่งหมื่นสามพันบาทเนาะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทต่อได้เลยหนึ่งหมื่นสามพันครับผมชาโลเล่เนาะตัวเล็กครับผม ส่วนตัวนี้ โอ้หางัวของกันเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่น้องครับผมแป๊บนึงงัวของครับผม อืมไป ส่วนตัวนี้ครับเจ้าปีโป้ครับผมที่แรกหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทเนาะ ต่อได้ครับผมเหลือหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับผม อันนี้ก็เป็นข้อมูลอาจจะไม่แน่ชัดนะครับผมเนาะบางพื้นที่หรือบางตลาดนัดโคกระบือแต่ละที่อาจจะราคาอาจจะไม่เท่ากันเนาะ บางที่อาจจะถูกกว่านะ ทีนี้ผมอัปเดตแถวอำเภอผมเนาะอำเภอกันทรลักษ์ครับผมศรีสะเกษเนาะ ตัวนี้ครับผมหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับผมซื้อมาแล้วนะราคาต่อครับผมถ้าราคาร้องราคาห้องไปก็ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทเนาะครับผมต่อได้ครับผมหมื่นห้าพันเนาะตัวนี้ครับผม นี่ครับผมวัวเล็กเนาะ วัวประมาณสองถึงสามเดือนนี่แหละ นี่ครับผมนี่ชื่อว่าเจ้าปีโป้ครับผมแดงขนาดงามดีครับผม นี่ครับผมวัวหน่อยครับผม วัวเขาแยกไม่รู้ขายครับผม นี่ครับผมราคาเนาะวัวเล็กครับผมราคาวัวเล็กเนาะเขาที่ว่า จะสับราคากับผมมือใหม่เนาะว่าอยากได้งัวหน่อยมาเลี้ยงครับผมนี่ครับผม วัวเล็กวัวแยกลูกวัวสามเดือนถึงห้าเดือนเนาะอันนี้อาจจะแพงหน่อยนะท่านผู้ชมครับผม อันนี้เป็นตัวผู้ครับผมเป็นตัวผู้ครับผมตัวผู้ ชื่อว่าเจ้าปีโป้เนาะผมตั้งชื่อให้มันเองครับผม ก็จะได้เรียกง่ายๆหน่อย อันนี้เสือใหม่ครับผมสองตัวเนาะ ส่วนตัวนี้เป็นชาโลเล่ตัวนี้ชาโรเล่ชาโลเล่สีเทาเนาะ ดื้อขนาดครับผมงัวหน่อยเนาะ มันก็คือคนหน่อยครับดื้อขนาดคนหน่อย นี่ครับผมตัวนี้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับผมราคาเต็มหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทต่อได้เนาะ สีแดงปัดเลยครับงามไหมครับผมแดงมันมะขามดีขนาด ส่วนตัวนี้ครับผมตัวเมียเนาะนี่ครับผมตัวนี้ที่แรก หนึ่งหมื่นอะไรวะหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทต่อต่อ ต่อเลยหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสามนี่แหละหนึ่งหมื่นสองเมียนบ่จำไม่ได้กันนะผมก็ลงกันเนาะยืนใบนี่แหละครับผม เชื่องกันนะผมเชื่องขนาดดื้อขนาดเปิ้นหัวหน่อย สังเกตเบิ่งจำได้ว่าเป็นหมื่นหมื่นสองอะไรครับหมื่นสองพันที่ต่อไหนหรือหมื่นสองอะไร เทราคาห้องก็หมื่นสามพันห้าร้อยบาทเนาะราคาห้องเพิ่นทีแรกเนี่ย ครับเพิ่นห้องขายทีแรก ต่อได้ครับผมต่อเลยหมื่นสองครับผม นี่ครับผมคนเลี้ยงงัวครับผมที่อยากทราบราคางัวหน่อยครับผม ราคางัวหน่อยกว่านี้มีบ่เพิ่นว่ามีอยู่ครับผมงัวน้อยกว่านี้อาจจะเลี้ยงยากนะวัวที่ไม่หย่านมเนาะ วัวเล็กเนาะราคาเจ็ดแปดพันก็มีครับผมงัวหน่อยครับผมซ้ำมาหน่อยแหละ ถ้าเป็นวัวเล็กนะท่านผู้ชมครับผมอืม อืมถ้าเป็นเจ้าตัวนี้นี่แรมโบ้นี่ตัวใหญ่นี่ประมาณตกไปสี่หมื่นนะ ราคาต่ำสุดสามหมื่นห้านี่ ตอนนี้มีคนมาให้แล้วครับผมสามหมื่นห้าตอนนี้ตัวนี้แหละ เจ้าแรมโบ้นี่ นี่สามหมื่นห้ามันยังไม่ปล่อยครับท่านผู้ชมเนาะยังไม่ปล่อยหรอก เอาไปทำพันธุ์ก่อนรูปหล่อดีสวยครับผม สูงยาวเขาดีครับผมอืม ตะโหนกใหญ่ครับผม อืมมักหยอกขนาดได้เพิ่นนี่ อืม หลังตรงนี้ครับผมเอ็น จัดครับรูปได้ครับผมรูปได้เนาะ สามารถเอาเพชรพ่อพันธุ์ไหนครับผม ครับผมตัวนี้เขาให้แล้วสามหมื่นห้าเนาะยังไม่ปล่อยดอก เอาไว้ก่อน เฉพาะตัวเดียวนะครับผมเฉพาะตัวเดียวแหละสามหมื่นห้าก็ให้แล้วนี่ตัวนี้นี่สามหมื่นห้าพันบาท เข่งขาใหญ่นี่อ้วนนะครับผมดีลำบึกเลย เข่งขาใหญ่ครับผมบ่มีตำหนิครับรับประกันตำหนิไม่มีตำหนิครับผม อันนี้ รอราคาขึ้นอีกก่อน ผมไม่ปล่อยหรอกผมเอาไว้ทำพันธุ์ก่อนตัวนี้สงสารเพิ่น ซื้อมาเลี้ยงซื้อมาแต่น้อยเท่าไหร่ทำผู้น้อยเท่าไหร่ซื้อมาครับผมคุณเอาเนาะ เรมโบ้ นี่ครับผม เข่งขาใหญ่ครับผมหางยาวครับผมไร้ที่ติครับผมไร้ตำหนิไม่มีตำหนิครับผมตัวผู้ครับผม งามขนาดครับผม ตัวนี้ครับผมจะปล่อยครับผมผมปล่อยที่สี่หมื่นบาทครับตัวเดียวเลย สี่หมื่นบาทเนาะ ถ้าผมจะปล่อยเลยครับผม ถ้าผมจะปล่อยผมปล่อยที่ราคาสี่หมื่นครับผมสามหมื่นห้าไม่ปล่อยนะครับผมแต่ว่าเขาคอแล้วสามหมื่นห้าแต่ว่าไม่ปล่อยนะ ให้ถ้าถ้าถ้าถึงสี่หมื่นผมปล่อยแน่นอนนี้ สี่หมื่นนี้ไม่ได้ต่อนะครับผมราคาเต็มแล้วไม่ให้ต่อนะครับผม ถ้าสี่หมื่นปล่อยเลยครับผม โอเคนะครับเนาะ ปุ่นแม่เพิ่นปุ่นนะปุ่น โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย